สวัสดีค่ะ ลูกค้าร้านตะวันบ้านน๊อคดาวน์นครสวรรค์นะคะ วันนี้เราได้มาผ่านมาทางพิโลกนะคะ ได้แวะมาเยี่ยมลูกค้าเนาะบ้านน้องฝ้ายนะคะ ที่กำลังตกแต่งบ้านทำห้องน้ำห้องครัวด้านล่างใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเตรียมบุญทำบุญขึ้นบ้านใหม่ วันนี้ทีมงานร้านตะวันบ้านน๊อคดาวน์เรามีโอกาสผ่านมานะคะ มาแวะดูว่ามีอะไรที่ ทางทีมงานเราจะช่วยดูแลได้นะคะ ก็เห็นบอกว่าใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็มาดูบ้านที่อยู่กลางสวนของจังหวัดพิโลกนะคะ แถวแถววังทองบรรยากาศจะดีเลยนะคะ แถวนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นบ้านสวนที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ ถ้าเสร็จแล้ว สวยมากเลยนะคะเนี่ย ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านล่างนะคะ น้องฝ้ายบอกว่าทำห้องครัวห้องน้ำด้านล่างนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็มาดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ ว่า บ้านสไตล์บ้านสวน อันนี้เป็นทรง ปั้นหยานะคะ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ พร้อมห้องโถงนะคะ อันนี้ลูกค้าก็ต่อเติมด้านล่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของด้านล่างนะคะ ห้องน้ำต่อด้านล่างนะคะ ก็แนะนำน้องว่า อย่าพยายามอย่าอะไรไปมุงปิดตัวของฝ้า คานข้างบนนะคะ ปล่อยโปร่งๆอย่างนี้จะสวยเลยค่ะ เพราะว่าทางร้านเราก็เดินคิ้วบัวให้ทาสีกันปลวก แล้วก็ทาสีพื้นตัวลอดตรงเดินคิ้วบัวให้สวยงามค่ะ ก็จะเป็นลักษณะโปร่งๆ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ค่ะ ตรงช่วงบันไดก็จะมีคุ้มค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนนะคะว่าตอนนี้น้องเขาได้ต่อเติมไปถึงไหนแล้วนะคะ อันนี้ก็งานที่ทางร้านตะวันเราเดินเสร็จไว้ให้เรียบร้อย สายไฟ เดิน อุปกรณ์นะคะไว้ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะคะ เราก็จะมีบางขั้นให้ เพราะบ้านยกสูงมีบางขั้นก็จะปิด ข้างล่างมองมาไม่เห็นนะคะ พื้นเราก็จะยาวนะคะ ฝายาวให้บรรยากาศดีเลยนะคะ ของอำเภอแถวแถววังทองนะคะ อากาศเริ่มเย็นๆนะคะ ค่ะ อันนี้ก็บ้านหลังนี้ก็เป็นฝาบางใบนะคะ ที่เราได้ส่งไปเมื่อตอนประมาณปลาย ปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้ลูกค้าก็กำลังต่อเติมห้องนอนห้องน้ำนะคะ ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าต่างยาวนะคะ มีราวกันตกให้รับแสงนะคะ ค่ะ น้องก็ อันนี้จะเป็นสองห้องนอนนะคะ สองห้องนอนนี้เป็นห้องโถงนะคะ ห้องนอนที่หนึ่ง ห้องนอนนี้ก็จะกว้างอยู่ที่สามเมตรห้าสิบ คูณสี่เมตรนะคะ บ้านหลังนี้หน้ากว้างอยู่ที่หกเมตร ลึกอยู่ที่แปดเมตรนะคะ นี่ประตูหน้าต่างเราก็ทำเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่สองนะคะ ทีมงานเราก็มาดูด้านรายละเอียดให้อีกรอบหนึ่งนะคะ นี่เป็นด้านนอกค่ะ ห้องน้ำก็อันนี้ทีมของน้องฝ้ายเขาก็ติดตั้งห้องน้ำเองนะคะ ปูกระบงกระเบื้องนะคะ ค่ะ นี่ประตูออกไปด้านนอกมองไปก็เป็นบรรยากาศของสวนทุเรียนนะคะ อันนี้น้องเขาทำสวนทุเรียนอยู่ใกล้ๆเขาเลยค่ะ บรรยากาศดีเลยค่ะ นี่ทีมงานเราก็ผ่านมาแวะดูความรายละเอียดให้ก่อนที่น้องเขาจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะคะ ค่ะ นี่ใส่ไฟก็ติดอุปกรณ์ไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ บรรยากาศดีเลยค่ะ ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจผลงานของร้านตะวันบ้านน๊อคดาวน์สามารถติดต่อได้นะคะ ศูนย์ แปด สอง สอง สี่ สอง เก้า สอง หก สาม หรือเข้าไปดูในหน้าเพจได้เลยนะคะ พื้นเราก็จะยาวไม้ฝายาวนะคะ เราจะไม่ต่อไม้นะคะ คอนเซ็ปต์ของร้านตะวันบ้านน๊อคดาวน์จะเน้นคุณภาพ สวัสดีค่ะ